สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน
ให้ตุ้ยหลาย
ทั้งชาวไทยและชาวลาว เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวเฮาสิไปตลาดกันนะครับ ไปหาแนวกิน
จะไปถึงตลาดนะกูว่า
วันนี้เฮาสิไปซื้อหยังมากิน เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับ ไปฮอดตลาดเดี๋ยวพ้อกันใหม่ นี่ครับ เรากำลังสิแวะเข้าตลาดนะครับ คนเยอะขนาด ฟ้าบ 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 ดูซะก่อนเราจะมีที่จอดรถกันไหม
วิถียูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์สุดยอดปะ
ถอยลงไป ถอยหลังลง ถอยหลังลง
ไม่ทัน
หน้าลง
หน้าลงเลย ไม่จอดจึ๊กเรียบร้อยครับผม ไป
ขอให้ก่อน
โอ้
เกือบโดน
ไปดิไป
เดี๋ยวตามไปแป๊บนึง ดูบอลก่อน
เอากุญแจไป เอากุญแจไปด้วยนะ
เอาเนี่ยแหละ เดี๋ยวไปให้
ไป ตุ้ยโทรหาลูกพี่เด้อ กินอะไร ไปครับ ไป เราจะกินอะไรกันดี
ต้องเอาไปลองชิมก่อนได้ไหม กระเทียมอ่ะ ลองชิมก่อน โลนึง ครึ่งโลก็ได้
เราจะกินอะไรกันดีนะครับ โทรหาลูกพี่ เที่ยวหน่อย ไก่ไหม กินไก่กินผักไหม เบิ่งครับ เฮาสิได้หยังไปกินครับมื้อนี้
พี่นายไม่รู้ พี่นายเป็น
เชฟ
ฮวกครับ ฮวก ฮวกหรือเขียดน้อย
เขียด
ลาบไก่จ้ะ ลาบไก่บ้าน
ลาบไก่
ไก่
ลาบไก่แซ่บๆ กว่าจะถึง8 นาทีนี่นานเหมือนกันเลย
อะไร
กินอะไรวะ ปลาทูไหม
นู่นนะ
ปลาทูตัวไงแล้วครับ
20 บาทเลยจ้า
เลิก จบแล้ว หนึ่งซอย รองเท้าไหมล่ะตุ้ย
เฮ้ยคุกกี้
มีไหมไม่มี
อันนี้หวานกระเทียมอันนี้หวานล้วนจ้ะ
ข้าวกำครับ กำอาหาร กินอะไรล่ะเขาเนี่ย เนื้อแล้ว เออ ปลาบึกไหมปลาบึกหรือปลาอะไรปลาสวาย ป้าอย่างครับนี่
ปลาสวายจ้า
จบละ
ไม่ใช่ปลาบึกจ้า
จบแล้วจบแล้ว นกกระทา ข้าวโพด ชื่ออะไรดิ ทนายไหมโทรหาทนาย โทรมา
ไปอะไร ได้
ไก่จอมยุทธไหมล่ะ
เราจะไม่ไป
ต้มฉีก
อ๋อ
ไม่รู้
ดีจัง อ่า
ตลาดเย็นนะครับ ตลาดนัดวันอาทิตย์หนองไผ่
รู้ครับ
เอ้ยไม่ใช่หนองไผ่บ้านโพด
อะไรดี
ของกินกะมากมายหลายอย่าง
เราจะเอาอะไรไปทำกันดีดีกว่าเราเอาไปทำอะไรกันดี ต้มผัดเลยอ่ะ
อะไร เนื้อ
เนื้อต้มไหม
ลงมาแม่ พี่แปรโทรมาละ ไปเดินไปก่อน ครับ ของวัตถุดิบของเรา
ได้หนูมาขายสิ กระแตยาย ไม่ใช่หนู แดง 10 บาท 10 บาททุกถุงเลยจ้ะ ถุงใหญ่ๆ นะจ๊ะ
หอย หอยขั่ว นี่บ่ นี่ไก่ เออ มะนาวไหมล่ะ
มาแล้วไม่เห็น
ยัง ไม่ได้เอา ก็ว่ามันแพงก็เลยบ่เอา
อันนี้ของกู 20 บาท
ด้วยกันเอา
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ ไม่ตากล้องไง ยูทูบเบอร์
เดี๋ยวอะไรล่ะ
หมูเหรอ
หมูละ 8 บาทแล้วคิดดูดิ 600 กว่าบาทแล้ววันนั้น
หมูข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวไม่น่ามี
นู่นข้างหน้านะ
เอาหมกใบตอง
นู่นข้างหน้า ข้างหน้า ผักซีไหม งามสบาย ร้านหมูอยู่ไหน มีไหม ไม่มี เฮ้ย ไม่มีร้านหมูเหรอ
ของไทยจ้ะ
ไปที่ไหนปะ เดี๋ยวให้ตุ้ยแวบวาบไปหนองไผ่
หนองไผ่ซีนะ
คลิปนี้จบกันไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ งวดหน้าเฮามาเบิ่งกันใหม่ ว่าเฮาสิไปไสกันต่อ สวัสดีครับ